เพราะว่าดีหรือไม่ดีมันไม่เท่ากับการเคารพกติกาสังคม และเมื่อไหร่ก็ตามที่กติกาสังคมมันเอาเดตเนี่ย นะ
ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน
มันก็ต้องปรับเปลี่ยนใช่ไหมหรือกฎหมายมันไม่สอดรับกับพลวัตทางสังคมก็ต้องปรับเปลี่ยนจริงไหมคสช.ชอบพูดว่าต้องทำตามกฎหมายสิผมบอกเฮ้ยคุณอ้างกฎหมายแบบนี้เรื่อยไปไม่ได้
อืม
ในระบอบประชาธิปไตยการตรากฎหมายยึดโยงกับประชาชนครับ แต่ในช่วงเผด็จการกฎหมายคือคำสั่งของเผด็จการครับ
ลูกพี่วิโรจน์ตอนนี้อายุ
7 ขวบ
7 ขวบเป็นลูกสาวแล้วฮะ
ลูกสาวครับ
อะไรคือสิ่งที่พี่วิโรจน์สอนเขาแบบเป็นแก่นเลยของสิ่งที่อยากให้เขารู้ แล้วที่เราพูดมาทั้งหมดว่ายินดีให้เขาเรียนรู้9ข้อด้วยตัวเองตอบถูกด้วยตัวเองแล้วมี1ข้อเราให้เขาเนี่ยเราสามารถทำกับลูกเราเองได้ไหม
ผมบอกเขาเสมอว่าผมไม่เคยถามลูกผมแล้วผมบอกว่าผมบอกภรรยาผมว่าไม่ต้องไปถามลูกผมว่าอยากโตขึ้นอยากเป็นอะไร เพราะอะไรฮะเราไม่รู้หรอกว่าอาชีพในโลกอนาคตน่ะ มันจะมีอาชีพอะไรใหม่ๆหรือเปล่า
หรือแม้กระทั่งเพศสภาพในโลกอนาคตจะมีอะไรใหม่ๆอีก
ไม่สนใจ นะวันนี้คือเพศ อะไรนะเพศสภาพเขาเป็นผู้หญิงฮะแต่ถ้าเพศวิถีเขาอยากจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นอย่างเงี้ย
เอาผมใช้คำผิดใช่ไหมเพศสภาพคือ
เพศสภาพก็คือเพศที่เกิดขึ้นมาตอนเกิด
โอเคขนาดเพศวิถีคือเราอยากเป็นอะไร
ถูกต้องเขามีสิทธิ์ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่า
โอเคโอเค
คือผมไม่รู้สึกว่าเขาผมต้องไปบังคับอะไรเขาผมแค่อย่างนี้ฮะว่า สิ่งที่ผมพยายามสอนเขาคือคุณต้องมี จะใช้คำพูดเป็นภาษาไทยไงภาษาอังกฤษคือ critical thinking อ่ะคุณต้องมีความคิดเชิงวิพากษ์คุณต้องโอบรับความแตกต่างหลากหลาย คนที่เขาคิดต่างจากคุณคุณอย่ามองว่าเขาเป็นศัตรู ยิ่งคิดต่างยิ่งเอ๊ะและยิ่งต้องไปค้นหาความรู้ยิ่งกว่าเดิมและบางครั้ง มันถูกทั้งหมดแหละแต่มองคนละมุม
อืม
ถูกไหม คำถามคือเถียงกันอะ ช้างเป็นสัตว์กับช้างตัวใหญ่ไม่ใช่ช้างเป็นสัตว์ช้างไม่ใช่ตัวใหญ่ไม่ใช่เว้ยช้างอะตัวใหญ่แต่ช้างไม่ได้เป็นสัตว์
จริงๆช้างเป็นสัตว์ตัวใหญ่
แต่จริงช้างเป็นสัตว์ตัวใหญ่แต่คุณมองคนละมุมใช่ไหม
เออ อืม
ถูกป่ะบางครั้งมันคุณไม่จำเป็นต้องไปเถียงกัน แล้วก็บางครั้งผมจะสอนลูกผมเสมอว่า บางครั้งเนี่ยเราถกเถียงกันเนี่ยเราถกเถียงกันได้ด้วยความสุภาพนะครับแล้วก็ถ้าเรารู้ข้อเท็จจริงแล้ว หรือ มันอาจจะไม่ต้องไปบังคับให้เขามาเชื่อเราอ่ะคือคิดไม่เหมือนกันไม่ต้องมีคนหนึ่งโง่ไม่ต้องมีคนหนึ่งฉลาดไม่ต้องมีคนหนึ่งเป็นคนดีไม่ต้องมีคนหนึ่งเป็นคนเลวไม่ต้อง เหมือนผมเถียงกับคุณสิงห์ฮะเฮ้ยเราเห็นผลไม้ไอ้เขียวๆมีหนามๆเนี่ยเฮ้ยเห็นตรงกันก่อนนะคือทุเรียน
อืม
ไม่ใช่ขนุนนะอ๋อใช่ใช่ทุเรียนแต่ผมไม่ชอบทุเรียนพี่แต่ผมชอบกินทุเรียน
แต่มันเป็นทุเรียนน่ะชอบไม่ชอบไม่สำคัญ
แต่เราเห็นตรงกันแล้วทุเรียนเดี๋ยวผมบอกให้ฮะผมชอบทุเรียนเอาทำไมสิงห์ไม่กินทุเรียนอ่ะทำไมโง่อย่างนี้ไม่มีสิทธิ์
อืม
สิงห์ก็ไม่มีสิทธิ์พี่เหม็นเห็นจะตายพี่กินไปได้ยังไงโคตรโง่เลย ไม่พอเราเห็นข้อเท็จจริงตรงกันแล้วอ๋อคุณไม่ชอบเหรออ๋อผมชอบเหรอโอ้ยโอเคสิงห์อย่างนั้นเดี๋ยวพี่เวลาเดี๋ยวพี่เก็บทุเรียนพี่จะไปเก็บที่อื่นมันก็อยู่ได้ด้วยกันได้อย่างสันติจริงป่ะ
อืม
มันไม่เห็นจำเป็นต้องผมเห็นการเถียงกันแต่ละครั้งนะ มันต้องมีคนหนึ่งโง่คนหนึ่งฉลาดซึ่งผมไม่เห็นมีความจำเป็นอะ
ก็เลยไปสู่คำถามต่อไปว่า ถึงแม้เราจะบอกว่ามันไม่มีใครผิดใครถูกแต่ในการพูดคุยการเมืองปัจจุบันเนี่ย ดูเหมือนว่าถ้าใครมีความเห็นไปในทางสนับสนุนรัฐบาลหรือไม่มองเห็นข้อบกพร่องของรัฐบาลยุคนี้เมื่อไหร่ก็จะโดนดูถูกว่าโง่มากๆหรือว่าโดนทัวร์ลงทันทีตามภาษาสมัยนี้ อันนั้นเป็นเรื่องของความไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเรื่องของข้อผิดพลาดที่ยังไงก็ต้องเห็นไปในทางเดียวกัน
คือต้องยอมรับนะว่าตอนนี้ทุกคนมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นบุคคลสาธารณะได้หมด
อ่าฮะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ expose ตัวเองผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยใช่ไหมฮะแล้วคุณเปิดสถานะเป็น Public เนี่ย มันก็บอกแล้วว่าคุณก็คอมเมนต์ไอ้โพสต์ของคุณมันเป็น Public Content อะถูกไหมคือทัวร์ลงทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์จริงป่ะ
ครับ
แต่สุดท้ายคุณก็มีสิทธิ์ที่จะปิดการวิพากษ์วิจารณ์นั้นได้ถ้าเกิดคุณรู้สึกคุณรับมันไม่ได้จริงป่ะ
อืม
หลายคนก็ผมเลยไม่เคย หลายคนที่เวลาโดนทัวร์ลงแล้วเขาปิดคอมเมนต์เนี่ยผมก็ไม่ได้เคยไปว่าอะไรเขานะ
อืม
เพราะในเมื่อเขารับไม่ได้อะถูกป่ะ ก็เขาก็ปิดผมว่าผมว่าเขาก็ดูแลจิตใจตัวเองผมเข้าใจนะบางคน
ก็เป็นการดูแลจิตใจตัวเอง อา
บางทีมันก็มีบางมุมที่ผมเป็นอย่างนั้นผมก็เลยไม่โกรธใครนะ
อืม
แล้วก็ผมว่าสังคมที่มัน ก็ไม่รู้จะเตือนใครอ่ะเพราะว่า คือมันคือสังคมที่เปิดกว้างอ่ะคือคน ที่เปิดเผยโพสต์ตัวเองเป็นสาธารณะคุณต้องพร้อมรับการวิพากษ์วิจารณ์ถูกป่ะ
ครับ
แต่โอเคแหละสังคมเราควรจะจรรโลงร่วมกันว่าพยายามอย่าใช้ hate speech ไง
อืม
อย่าใช้คำที่เหยียดหยามความเป็นมนุษย์ของเขาไงถูกไหม
ครับ
คือถ้าเกิดคุณจะบอกว่าเฮ้ยความคิดคุณมันผิดมากๆเพราะอย่างนั้น1 1 2 3 4คุณมีสิทธิ์ที่จะพูดจริงไหมแต่คุณไม่ควรจะไปบอกว่า
ในเชิงหลักการและตรรกะนะ
ทำไมความคิดคุณมัน โง่ เง่าเต่าตุนอะไรเงี้ยมันก็โดยที่ไม่มีคอนเทนต์อ่ะนึกภาพป่ะ
คิดว่าในอนาคตสังคมจะเรียนรู้ร่วมกันไปถึงจุดที่เราสามารถคุยกันในความแตกต่างหลากหลายได้อย่างศิวิไลซ์ขนาดนั้น
ผมคิดว่าจริงๆมันทำได้ตรงกันว่าบางครั้งถ้าเกิดมันคุณ สิงห์เคยเป็นไหม เวลาเราถกเถียงกับใครจนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเราเถียงต่อมันเป็นการเถียงด้วยอารมณ์แล้วแหละ
อืม
ที่จะเอาชนะแล้วแหละ
ครับ
คุณเบรกสิ
อืม
เพราะว่าในโลกอย่างเพื่อนผมในหลายประเทศเนี่ยก็บอกว่าถ้าคุยกันแล้วแล้วมันไม่มีประโยชน์ที่จะคุยอ่ะ คืออย่างนี้การคุยเพื่ออะไร เพราะว่าสังคมต้องกลับมาคิดกันนะเราคุย เพื่อเราไม่ได้หมายที่จะเปลี่ยนความคิดของคนที่เป็นคู่สนทนานะ
แต่คุยเพื่อเข้าใจเขาใช่ไหม
แต่เราอยากจะให้เขารู้ว่าเราอ่ะคิดอะไรและเราอยากจะรู้ว่าเขาคิดอะไร
อืม
ถ้าเราบรรลุแค่ตรงนั้นแล้วบางครั้ง ผมจบแล้วนะ
อืม
อ๋อตกลง คุณป้ายังเชียร์ลุงตู่อยู่เนาะอ๋อครับไม่เป็นไรครับ
อืม ครับผม
เราไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปบอกว่าป้าทำไมถึงเชียร์ลุงตู่ คือเขาก็มีเหตุผลของเขาจริงป่ะ
เมื่อกี้ฟังเป็นคุณต้าผมก็งงต้าไหน
ของคุณป้าอย่างเงี้ยเราก็เข้าเราก็รับรู้อ่ะเราไม่เห็นจำเป็นต้องไปวิพากษ์วิจารณ์เขาแต่ว่าเราคุยถึงจุดจุดหนึ่งนะแล้วทำไมอ่ะคุณถึงไปว่าลุงตู่ป้าอย่างนั้นป้าฟังผมนิดนึงนะว่าเขามีปัญหาอย่างนั้น1
<laughs> ครับผม อืม อืม
2 3 4นะ
ครับ
แต่ป้าก็ไม่คิดว่าเขาจะไม่ดีขนาดนั้นอ๋อผมก็เคารพคุณป้า
อืมๆ
คือว่ามันก็อยู่ด้วยกันได้เพียงแต่ เราดึงตัวเองมาว่าเราการสนทนากันเราไม่ได้สนทนาเพื่อจะเอาชนะกันแต่เราเป็นการที่เราบอกความคิดของเราให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้แลกข้อมูลของเราก็แล้วเราก็มีข้อมูลอะไร ที่ทำให้เราคิดอย่างนั้นก็บอกให้เขารู้แล้วเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเอาความคิดของเขามาบอกให้เรารู้
ครับ
แล้ว that's it จบแล้ว นะครับ
ในฐานะคุณพ่อ ของลูกสาวอายุ7 ขวบคิดยังไงกับคำสอนที่ว่าเป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนดี
โอ้ยจริงๆแล้ว ผมจะหลีกเลี่ยงการใช้คำว่าคนดีเลย
อืม
คนดีมันไม่ใช่ มันจะถามว่าใครเป็นคนดีอะในโลกใบนี้ใครจะกล้าบอกฉันเป็นคนดี
ก็มีอยู่บ้างนะฮะเท่าที่เห็นได้ <laughs>
มันน้อยมากคือ มนุษย์หนึ่งคนนะครับ คือคำว่าดีหรือไม่ดีมันคือจริงๆดีหรือไม่ดีมันไม่ใช่ใช้กับมันไม่ใช่คุณศัพท์ที่ใช้กับคนนะ
อืมเออน่าสนใจ
มันเป็นคุณศัพท์ที่ใช้กับการกระทำนะ แล้วมนุษย์หนึ่งคนเนี่ยจริงๆคำว่าดีก็ใช้ได้ยากมากนะคือคำถามคือ มันเป็นอะไรที่ซับซ้อนมากกับคำว่าดีอ่ะจริงๆคือ มนุษย์หนึ่งคนอย่างเงี้ยสมมติถ้าเกิดเรายังใช้คำว่าดีอยู่ คนคนหนึ่งเนี่ยมันมีทั้ง ทำในสิ่งที่ดีและทำในสิ่งที่ไม่ดี
อืมการกระทำ
ถูกป่ะ ใช่ไหม
อืม
แล้วเราจะสรุปได้ไงว่าคนคนนั้นเป็นดีหรือไม่ดี ใจเย็นลึกไปกว่านั้นอีกในการกระทำที่ดี มันมีการกระทำเนี่ยที่เรียกว่าดีเนี่ย บางการกระทำก็ผิดกฎหมาย บางการกระทำก็ถูกกฎหมาย สุดท้ายแล้วคือยังไง งั้นสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ ผมพยายามจะบอกกับลูกแล้วก็คนรุ่นใหม่ๆคือว่าเราเคารพในกติกาสังคมจะดีที่สุด และถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่กฎหมายมันไม่สอดรับกับกติกาสังคมแล้วเนี่ย ก็ต้องนำไปสู่การขับเคลื่อนเพื่อเกิดการแก้ปัญหาให้มันทันสมัยขึ้นเพื่อให้ โครงสร้างทางสังคมมันสอดรับกับพลวัตทางสังคมที่มันเคลื่อนไปเรื่อยๆ
มันจะเป็นสิ่งที่เด็กอายุ7 ขวบเข้าใจได้ไหม
ผมว่าเราอธิบายได้นะ
ครับ
สิ่งอันนี้ไงคุณรู้ไหมว่าเด็กยุคใหม่เนี่ยเขาเรียนรู้อะไรได้มากกว่า สิ่งที่เราคิดเยอะมากเนาะ
คือผมเห็นว่าเด็กวัยรุ่นผมเห็นคนหนุ่มสาวแล้วแต่ พี่วิโรจน์กำลังบอกว่าแม้กระทั่งเด็ก5 ขวบ6 ขวบ
เด็ก7 ขวบ6ขวบเขาเรียนรู้อะไรได้มากกว่านั้นเพียงแต่เขาอาจจะ
เออ
บริบทเขาอาจจะต้องอยู่ในบริบทรอบตัวเขาอะคุณอย่าไปใช้คำศัพท์ยากๆเงี้ย
อืม
เอาง่ายๆอย่างคำว่าประชาธิปไตยอย่างเงี้ยใช่ไหมการเคารพสิทธิของคนอื่นคุณสอนเด็กได้นะ
อืม
ถูกไหมคือสุดท้ายเนี่ยผมว่าดีหรือไม่ดีมันไม่เท่ากับการเคารพกติกาสังคมอะ
เออ
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่กติกาสังคมมันอัปเดตเนี่ย นะ
ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน
มันก็ต้องปรับเปลี่ยนใช่ไหมหรือกฎหมายมันไม่สอดรับกับพลวัตทางสังคมก็ต้องปรับเปลี่ยนจริงไหม
อืม
คำถามแล้วผมเจอคำถามนี้ตลอดเวลาเช่นตอนยุคคสช.ใช่ไหมแล้วก็คสช.ชอบพูดว่าต้องทำตามกฎหมายสิผมบอกเฮ้ยคุณอ้างกฎหมายแบบนี้เรื่อยไปไม่ได้
อืม
ในระบอบประชาธิปไตยการตรากฎหมายยึดโยงกับประชาชนครับ แต่ในช่วงเผด็จการกฎหมายคือคำสั่งของเผด็จการครับ
อืม
ในเมื่อความชอบธรรมของกฎหมายไม่มีประชาชนก็มีความชอบธรรมในการต่อต้านและคัดค้านครับ และนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงของกฎหมายนั้นครับถูกไหม
ครับผม
คือผมว่า ผมไม่อยากใช้คำว่าคนดีคนไม่ดีคนดีคนชั่วแล้วแหละ ยุคนั้นยกเว้นว่าใช้เป็นคำด่านะแต่ว่า ใช้ในถึงว่าเป็นคำสอนเป็นธรรมนูญในการสอนคนผมว่ามันยากแล้วในยุคนี้
ไอ
ในดีมีชั่วในชั่วมีดีจะพูดยังไง
สิ่งที่พวกเราใช้คำพวกเราแล้วกันพวกเราคือเจนอะไรฮะเจน
X
X ใช่ไหม
Y
ผมอายุ 37
อย่างสิงห์อาจจะ Y ละหรือไม่ก็เป็น
เออ
X ไปปลาย
แต่ผมรู้
พี่เนี่ย X X X ไปปลายสิงห์น่าจะ Y
โอเค แต่ในการโตมาในยุคที่มันมีไอเดียชัดเจนเช่นทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีผู้นำต้องเป็นคนดีนะเออรักชาติศาสตร์กษัตริย์คือคนไทยนะอะไรเงี้ย คือตอนนี้มันกลับไปไม่ได้แล้วนะจุดนั้นแต่ว่าในแง่หนึ่งตอนนั้นมันก็ simple ดีเหมือนกันเออในแง่ว่าเราไม่ต้องมานั่งคิดว่าอะไรถูกอะไรผิดคือทุกอย่างมันมีการป้อนมาให้เราอยู่ในระบบการศึกษา แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือความสงบในการคนไม่ทะเลาะกันเยอะคนไม่เถียงกันเยอะซึ่งแน่นอนอย่างที่บอกจุดนี้มันกลับไปไม่ได้อีกแล้วแต่ว่า
อืมอืมอืม อืม
ในยุคใหม่ซึ่งทุกอย่างโดนถอดรากถอดโคนโดนตั้งคำถามโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างเงี้ย เราจะสามารถหาความสงบในใจอย่างนั้นได้อีกไหมครับคิดว่ายังไง
คือการเคารพกติกาและก็การยอมรับในความแตกต่างเนี่ย
อืม
คืออย่างนี้การศึกษาในโลกยุคเดิมคือทำไง พยายามป้อนชุดความคิดชุดหนึ่งเพื่อให้ทุกคนมันคิดเหมือนกันเชื่อเหมือนกัน ซึ่งมันฝืนความรู้สึกของความเป็นมนุษย์อย่างมากอะ ถามจริงยุคนั้นนะครับคนที่คุณไม่เหมือนกับคำสอนคนอื่นๆน่ะ คุณต้องทำไงอ่ะ คุณต้องอยู่แบบเงียบๆอ่ะคุณต้องแอบคิดของคุณเงียบๆอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆอ่ะ อย่างเพื่อนผมที่เป็น LGBT อย่างเงี้ย คุณก็ต้องแบบ ซ่อนตัวเองอ่ะจริงป่ะถูกไหม
ครับ
ซึ่งมันไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเลยอ่ะเพราะการที่เขาจะมีเพศวิถีอีกแบบหนึ่งที่ต่างจากเพศมันเป็นสิทธิและเสรีภาพของเขาอ่ะ
อืม
แล้วเขาควรได้รับการเคารพอ่ะในการตัดสินใจของเขาจริงป่ะแต่ในยุคเพื่อนผมหลายคนต้องอยู่เงียบๆฮะ
อืม
ต้องทำตัวเหมือนกับเขาเรียกว่าก็ต้องแซงอ่ะ จะอยู่กับสังคมบางสังคมก็ต้องทำตัวเหมือน มีพฤติกรรมเหมือนกับเพศสภาพของตัวเองใช่ไหม แต่ว่าพอ อาจจะมีบางช่วงเวลาที่เขา feel free เขาก็ปลดปล่อยให้เขาได้ใช้ชีวิตตามเพศวิถีของตัวเองซึ่งผมว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับเขาอะเพราะโลกใบนี้มันเป็นของเขาอะ
ครับ
ถูกไหมแต่โลกยุคใหม่มันเปลี่ยนถูกป่ะ
อืม
ถูกไหมผมคิดว่าเราแค่ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นเองอะ
อืม
แล้วเราอย่าเอาสิ่งที่เราเชื่อไปบังคับให้เขาคุณอย่าเอาไม้บรรทัดของคุณน่ะ ไปวัดคนอื่นน่ะ แล้วผมว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนตรงนี้ได้นะความแตกต่างมันจะสร้างความสงบได้คือมันเกิดจากการยอมรับไง
อืม
แต่ว่าเรายังมีความเชื่อว่าทุกคนต้องเป็นเหมือนกันไง
อืม
แล้วอย่างเงี้ยมันแล้วเราก็พิสูจน์มาแล้วว่าระบบการศึกษาที่พยายามทำให้ทุกคนเป็นเหมือนกันเนี่ย สุดท้ายมันเป็นระบบการคัดเลือกไง คัดเลือกคืออะไรฮะใครสอบได้ก็ผ่านใครสอบตกก็ทิ้งไปเอาจ่ายเงินครบก็จบแน่เอาตูดมานั่งแช่ก็ได้ใบ แต่วันนี้ไม่ใช่การศึกษาคือเราเคารพในความแตกต่างแล้วพยายามให้ทุกๆคนเนี่ยที่มีความแตกต่างสามารถเติมเต็มศักยภาพของตัวเองแล้วมีความสามารถในการวิ่งตามความฝันของตัวเขา ไม่ได้เป็นระบบในการคัดเลือกใครสอบได้ ได้เรียนต่อใครสอบได้ได้เรียน ก็ได้เรียนที่ตัวเองเลือกแล้วก็ไปทำงานเป็นลูกจ้างของทุนนิยมซึ่งมันไม่ใช่แล้วไง
อืม
ยุคนี้มันเป็นยุคที่ทุกคนสามารถที่จะวิ่งตามความฝันของตัวเองได้งั้น มันจึงเป็นที่มาว่า พี่เลยไม่เคยบอกว่าลูกต้องเป็นอะไรลูกต้องทำอาชีพอะไรลูกอยากทำอาชีพอะไร มัน คือถึงเวลานั้นมันจะมีอาชีพที่เขาเลือกอีกเยอะแยะโดยที่เราไม่รู้ก็ได้จริงป่ะ แล้วก็ ไม่เคยบอกด้วยนะว่า ไม่เคยเปรียบเทียบตัวเองกับลูกเลยนะ
อืม
ว่า ต้องเก่งกว่าพ่อหรือคือนิยามความเก่งไม่เหมือนกันนะ คุณกล้าบอกเลยว่า คุณเรียนในคือในยุคนั้นน่ะในยุคเดิมแล้วกันนะคนเก่งนะ จะไปสอบคณะที่มันเข้ายากๆถูกไหมมันจะเป็นวิศวะบ้างหมอบ้างจริงไหม ใช่ไหมแต่ในยุคใหม่มันไม่ใช่แล้วครับคุณมีความฝันคุณอยากเป็นอะไร คุณมีความฝันคุณอยากทำอะไรแล้วการเรียนในเรื่องนั้นมันทำให้คุณเติมความฝันนะคุณไปเรียน
ครับ
มันไม่ได้เรียนเพื่อว่า คุณจะมาเป็นอาชีพอะไรอ่ะมันเป็นการเรียนเพื่อเพิ่ม skill อ่ะ
เรียนเพราะอยากรู้ อา
ถูกไหม
แล้วมันต้องเรียนทั้งชีวิตนะเดี๋ยวนี้
ใช่
มันไม่ใช่ว่าจบปริญญามาแล้วมันพอนะครับต้องอัปเดตตัวเองตลอดเวลา
ก็นี่ไงมันเป็นเรื่องที่แบบผมคิดว่ามันเป็น เหตุการณ์ในสถานการณ์วันนี้เนี่ยมันสะท้อนแล้วว่าสถานะความรู้ที่สูงส่งเนี่ย ถ้าเกิดคุณเลิกที่จะตามความรู้ที่มันทันสมัยเนี่ย
สักวันหนึ่งมันก็หมดอายุขัยของมัน
คุณอาจจะให้ความคิดเห็นที่ผิดก็ได้ที่อย่างเช่นที่ผมบอกว่า คุณบอกว่าวัคซีนชนิด mRNA มันเข้าไปในนิวเคลียสเซลล์ปกติได้อย่างเงี้ย
ครับ อืม
ถูกไหมคือความรู้มัน dynamic อะแต่ คนไทย จำนวนไม่น้อยแล้วกันผมไม่กล้าเหมารวมทุกคนแต่จำนวนไม่น้อยเราคิดว่าพอเราเรียนถึงจุดหนึ่งแล้วเราเลิกเรียนเพราะเราได้สถานะทางสังคมแล้วเราได้ปริญญาแล้ว
ซึ่งนั่นไม่ใช่หัวใจของการศึกษาเลย
ถูกต้องถูกต้อง นะแล้วสิ่งที่คุณรู้มาแล้วไอ้ใบที่คุณการันตีว่าคุณได้จบปริญญาคุณได้ เป็นสอเป็นรอสอเป็นผอสออะไรนั่นน่ะ มันคือการันตีความรู้ในอดีตคุณนะมันไม่ได้การันตีความรู้ในปัจจุบันนะถูกป่ะ